สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวไอทีกับซีกันนะคะ หลังจากที่ตอนนี้ทั่วโลกนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติอยู่ บนโลกไซเบอร์ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็มีการเผชิญกับวิกฤตการณ์ ซึ่งวันนี้มีตัวอย่างให้ดู สาม เว็บไซต์ชื่อดังระดับโลกที่ถูกแฮ็กและก็ระบบล่มกันค่ะ เริ่มต้นกันที่เว็บแรกก็คือเว็บของ บี บี ซี ซึ่งเป็นเว็บในการเสนอข่าวชั้นนำของโลกเลยทีเดียวนะคะ เว็บไซต์ บี บี ซี นี้นะคะบอกว่าออกมายอมรับนะคะว่าแม้กระทั่งระบบสำรองนั้นก็ล่มไปด้วยแบบไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งเกิดข่าวลือว่าที่ระบบล่มนี้ก็เพราะว่าโดนถล่มด้วยแฮกเกอร์ที่พยายามทำให้ระบบทำงานเกินขีดสูงสุดให้ล่มค่ะ เว็บที่สองนะคะก็คือ Gmail เว็บนี้ล่มเป็นเวลากว่า สอง ชั่วโมงด้วยกันทำให้ผู้ใช้งาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกไม่สามารถใช้บริการได้ค่ะทาง Gmail ออกมาบอกว่าเกิดจากการคาดการณ์ผิดพลาดระหว่างปรับปรุงระบบ ซึ่งก็ทำอยู่เป็นประจำก็ไม่เคยเกิดปัญหานะคะ งานนี้มีคนเข้ามาใช้งานมากระหว่างปรับปรุงก็เลยทำให้ล่มค่ะ อีกเว็บหนึ่งทิ้งท้ายก็คือเว็บชื่อดังระดับโลกอย่าง อเมซอน ดอท คอม อันนี้ล่มไปครึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งประสบปัญหาการล่มครั้งนี้ บอกว่าโดนถล่มจากกลุ่มของสาวก WikiLeaks ซึ่งไม่พอใจที่ Amazon ถอด WikiLeaks ออกจากบริการ อันนี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นนะคะว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะกับเว็บไซต์ชั้นนำซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ระดับโลก ถึงแม้ว่าจะมีระบบการคุ้มกันที่แน่นหนาขนาดไหนก็เหมือนกับวิกฤตการณ์ทางธรรมชาติ ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศผู้นำทางด้านเทคโนโลยี แต่ว่าพอเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การตั้งรับนั้นก็อาจจะไม่ทันท่วงทีก็ได้ค่ะ สำหรับช่วงนี้มาดูคลิปปิดท้ายแบบเบาสมองกันบ้างดีกว่านะคะ ผู้ชายคนหนึ่งที่มีความสามารถ เขาจะสามารถคิดสร้างสรรค์ เพื่อทำให้ความสามารถของเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีแค่ไหนไปดูกันค่ะ ความสามารถท่าทางว่าจะมีอย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอความสามารถให้น่าสนใจได้อีกด้วยสำหรับวันนี้หมดเวลาของ Weekly C three สวัสดีค่ะ